สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้เราอยู่ในเว็บของ123 Fever ระบบ auto บริการดี 24 ชั่วโมงแทงได้จ่ายครบทุกต่างชื่อนี้การันตีความชัวร์นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาในธีมของ Halloween นะครับกับเกมนี้เลย Halloween Vacation นะครับอยู่ในค่ายของ Spat Gaming นั่นเองอยู่ในค่ายของ Spat Gaming นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูตารางการจ่ายกันก่อนเลยนะครับกดไปที่ตารางการจ่ายนะครับ Scatter เขียนว่า Scatter นะครับได้3 Scatter ขึ้นไปเข้า free game นะจ๊ะ Y เขียนว่า Y นะครับต่อไปจะเป็นสัญลักษณ์ที่จ่ายแพงสุดก็คือผู้หญิงนะครับลงมาเป็นกีตาร์เป็นดอกไม้เป็นเทียนแล้วก็เป็นขนมนะครับหน้าตาน่ากลัวนะครับรองลงมาจะเป็นสัญลักษณ์ภาษาอังกฤษมีดังนี้นั่นเองนะครับในส่วนของ feature ก็3 scatter เข้า free game นะครับแล้วก็จะมี feature Y นะครับนะ feature เกมนะครับที่มาพร้อมกับตัวคูณอะไรมากมายนะฮะเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับนะอ่ะไปลุยกันเลยดีกว่านะครับนะผมขออนุญาตกดแบบเทอร์โบไปเลยนะครับเกมนี้ไปแบบเร็วๆไวๆนะฮะอ่ะ เดี๋ยวเปิด auto ด้วยดีกว่านะครับเกมนี้ก็สามารถเปิด auto ได้นะครับนะไปเลย ด่วนๆไปเลยนะครับนะ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับคำเตือนนะฮะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนที่จะลงทุนนะครับอะไรก็ตามบนโลกใบนี้ล้วนมีความเสี่ยงนะครับศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะวันนี้จะเข้ามาลงทุนนะครับหรือว่าใครอยากที่จะลงทุนแล้วนะครับคิดมาดีแล้วนะครับหาข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่าเอาเงินทั้งหมดมาลงเล่นนะครับเอาเงินที่มันสามารถเสียได้มาลงแล้วกันนะครับเพื่อความบันเทิงเท่านั้นก็พอนะจ๊ะ วันนี้ก็มากับธีมฮาโลวีนเลยสักหน่อยกันไปฮาโลวีนนะฮะ ก็ช่วงนี้ก็ อยู่ในช่วงของฮาโลวีนนะครับนะ เนี่ยครับ ไป เราก็เลยต้องมาหาเกมเล่นสไตล์แบบฮาโลวีนนะครับนี่เป็นเกมใหม่ล่าสุดเลยนะในค่ายของ Splash Gaming นะครับนะเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ อุ้ย ผมว่าเกมนี้นะครับนะข้อดีของเขาก็คือฟีเจอร์นะครับที่จะสุ่มออกมานะครับนะเป็นฟีเจอร์ Y นะฮะเห็นไหมครับสังเกต Y จะออกมาดีมากนะครับนะเห็นไหม Y มาเพียบเลยครับนะ Y มาแบบต่อเนื่องกันยาวๆเลยนะจ๊ะโอ้โหดีจริงๆนะฮะ เดี๋ยวเรามารอดู scatter ว่าจะเป็นยังไงนะครับไป โอเคครับเราได้มาแล้วฮะนะ8 free game เดี๋ยวเรามาดู free game กันเลยดีกว่านะครับไปครับนะ ดูสิว่าจะเป็นยังไงอุ้ยอุ้ยวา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 ยมาแล้วล็อกวายเลยครับโอ้โห สวยๆครับอย่างนี้สวยๆครับถ้าอุ้ยมาอีกอันหนึ่งครับโอเคล็อกไว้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 เพื่อนล็อกไว้ แถวกลางมาเลยนี่แถวกลางอ่ะโอ้โหไม่มีวายแถวกลางเลยนะแต่ว่าก็เก็บมาเรื่อยๆนะครับ ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ดีเลยนะสำหรับเกมนี้นะครับ อุ้ยโอ้โหมาช้าไปนิดหนึ่งครับได้โอ้ยได้มาทั้งหมดนะครับ54 บาทนะครับนะก็ถือว่า โอ้โหถ้าออกมาดีๆแจ่มๆนี่ใช้ได้เลยนะครับสำหรับฟีเจอร์ free game นะครับเกมนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับฟีเจอร์ฟรีเกมนะครับสำหรับเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับมาดูครับ เฮ้ย ไม่มีวายออกมาเลยได้ทั้งหมด8 free game นะครับดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับอุ้ยนี่ครับมีคูณ2เลยครับอุ้ย คูณ4ครับ อุ้ยสวยๆครับ คูณ8ครับโอ้โหไม่ได้อะไร โอ้โหแล้วมันหมดไปครับโอ้โห แล้วเราได้มันหนักอยู่นะโอ้โหแล้วดูครับอุ้ย ได้มาทั้งหมดครับ118 บาทกันเลยทีเดียวนะครับกับเกมนี้เลยฮะ Halloween Vacation นะฮะโอ้โหก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำเกมนะฮะอยู่ในค่ายของ Splash Gaming นะครับที่ชื่อว่า Halloween Vacation นะครับอยู่ในเว็บของ123 Fever ระบบออโต้บริการดี 24 ชั่วโมงแทงได้จ่ายครบทุกสตางค์ ชื่อนี้การันตีความชัวร์นะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ